เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ จะได้สนทนาธรรม ในเรื่องความไม่ประมาท ความประมาท เป็นทางแห่งความตาย จากความดี เพราะฉะนั้นทุกคน อย่าประมาท ในห่วงนี้ เป็นห่วงของการ ใกล้จะ เลือกตั้ง สมาชิกผู้แทนราษฎรของประเทศไทย ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ที่จะถึงมา ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเราเป็นชาวพุทธเราเป็นคนไทยเรามีสิทธิ์เรามีเสียง เราต้องไม่ประมาท เราต้องกระทำในการที่ถูกต้องกฎหมาย เราจะต้องไม่ไม่ขายสิทธิ์ ส่วนผู้สมัครก็ต้องไม่ไม่ซื้อเสียง เราจะต้องเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรแบบสง่างาม ประชาชนทุกคนก็อย่าไปติดหลง กับการข้อเสนอ ของนักการเมืองที่เสนอจะทำให้นั่นให้จะให้นี่จะให้นั่น มันเหมือนกับตกเบ็ด ตกเบ็ดเนี่ย ยังพอได้ทำเนา ถ้าปลากินก็เราได้ปลา แต่การที่นักการเมืองทุกพรรคเกือบจะทุกพรรคก็มีนโยบายมีอุดมการณ์เสนอ ว่าเข้าไปแล้วจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ไอ้ส่วนจะได้หรือไม่ได้นั้นญาติโยมอย่าไปหวังอะไรกับ การกระทำสิ่งเหล่านั้นการนโยบายเหล่านั้นมันเป็นนโยบายอาจจะได้ก็ได้อาจจะไม่ได้ก็ได้แล้วแต่อาจจะเป็นจริงก็ได้ไม่เป็นจริงก็ได้แต่เวลานี้โหมลงมันไปก่อน โหมลงเพื่อเสนอนโยบายแล้วก็มีของแลกเปลี่ยน การอย่างนี้น่ะ มันเป็นการที่ ญาติโยมจะต้องรีบใช้ปัญญา ต้องรีบใช้สติ ว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำมันน่ะ เขาอาจจะทำได้แต่เขาอาจจะทำไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงตรงนั้น อย่าไปหลงประเด็นว่าถ้าเลือกผู้แทนแล้วเราจะทำให้นั่นให้เราทำให้นี่ให้เราเราอย่าไปหลงหลงแค่ได้ผู้แทนดี ได้ผู้แทนกล้าพูดกล้าทำได้ผู้แทนที่ไม่คดในข้องอในกระดูก ได้คนที่สุจริต ได้คนที่กล้า บริหารประเทศชาติโดยสุจริตอย่างนี้เราก็พอใจละส่วนจะได้หรือไม่ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราอย่าเพิ่งไปคิด คือรัฐบาลทุกรัฐบาลเข้ามาแล้วก็ต้องดูแลประชาชน ในประเทศนี้ เรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องสุขอนามัยสำคัญก็ไอ้เรื่องอื่นๆนะไม่เท่าไรหรอกเรื่องให้เขาดูแล เรื่องปากท้องทั่วไปนั่นแหละ เรื่องทำมาหากินเด็กตกงานจบปริญญาเยอะแยะไม่มีงานทำ แล้วเรื่องการศึกษาระบบจริยธรรม จริยธรรมเบญจศีลเบญจธรรมหายไปไอ้อย่างนี้เราน่าจะส่งเสริมแล้วให้นักการเมืองเอามาพูดว่าเมื่อเข้าไปแล้วเราจะเพิ่มจริยธรรมให้แก่เยาวชนของประเทศนี้ให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรากำลังประมาทปล่อยเด็กให้เป็นอิสระในความคิดอิสระในการทำบ้านเมืองจึงได้เป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นพรรคไหนก็แล้วแต่เข้าไปแล้วก็ขอฝากนี่พระฝากนะ พระฝากเข้าไปดูเบญจศีลเบญจธรรมจริยธรรมบ้างให้เด็กมันดีขึ้นกว่านี้ผู้ใหญ่มันดีขึ้นกว่านี้เวลานี้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เหมือนเหมือนกัน การกระทำกับคำที่พูดนะมันคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเข้าไปแล้วพรรคไหนเข้าไปก็ช่างเถอะเข้าไปดูศีลธรรมบ้างสำหรับปลูกฝังให้เด็กมีศีลธรรมบ้างเวลานี้มันรู้แก่อำนาจมันรู้แก่ความคิดมันรู้แก่การกระทำโดยปราศจากศีลธรรมขาดมโนธรรมฉะนั้นญาติโยมทุกคนคำนึงจุดนี้เป็นจุดใหญ่ถ้าหากว่า เด็กรู้ดีเด็กเข้าใจดีเด็กก็จะเป็นคนดีด้วย เมื่อเด็กเป็นคนดีบ้านเมืองก็จะดีไปด้วยเพราะฉะนั้นการศึกษามีสองแนวการศึกษาทางโลกก็เพื่อที่จะพัฒนาประกอบอาชีพ ของตนเองส่วนการพัฒนาด้านจิตใจการยกระดับด้านจิตใจก็เป็นการพัฒนาจิตใจสูงขึ้นสะอาดขึ้น เพื่อที่จะให้ นำตัวตนเข้ามา ช่วย ในการบริหารประเทศชาติหรือช่วยมาทำนุบำรุง การกระทำสาธารณสงเคราะห์และช่วยกันพัฒนาประเทศชาติโดยไม่กระทำการผิดใดๆให้เกิดขึ้น เวลานี้น้ำกระท่อมก็เต็มบ้านเต็มเมืองเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอย่างอื่นไม่กลัวหรอกกัญชาก็เหมือนกันกระท่อมก็เหมือนกันพอขาดสติก็แล้วมึนเมาก็แล้วมันเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่น่ากลัวก็คือคนบริสุทธิ์ต้องมาตาย คนบริสุทธิ์ต้องมารับทุกข์มารับเคราะห์กรรมกับการกระทำของคนที่ขาดสติเหล่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันล้วนอยู่ใน ศีลธรรมอยู่ใน เบญจศีลเบญจธรรมจริยธรรมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอะไรควรอะไรไม่ควรนี่ญาติโยมรู้กันหมดแล้ว ก็ช่วยกัน ช่วยกันทำอย่าไปคิดอย่าไป เออสังคมอย่าไปเห่อพรรคนั้นพรรคนี้เอาคนดีเข้าไปแล้วทำประโยชน์เข้าไปแล้วทำประโยชน์และก็เอาบุคคลที่เห็นประโยชน์ต่อเยาวชนเรื่องปากเรื่องท้องขอฝากเรื่องสาธารณสุขการรักษา และก็เรื่องการศึกษาต่างๆในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยทุกระดับตลอดถึงหน้าที่การงานจบมาแล้วหางานอะไรรองรับให้แก่เด็กบ้าง และเมื่อ เข้าไปแล้วนะจะทำบริหารประเทศชาติอย่างไรให้เป็นไปเพื่อให้สถาบันชาติศาสนามหากษัตริย์ สถาพรและมั่นคง ไม่ใช่เข้าไปแล้วก็ไปลบกันเข้าไปแล้วก็ไปชิงดีชิงเด่นไปชิงความเป็นใหญ่ไปชิงเก้าอี้รัฐมนตรีไปชิงความเป็นนายกกัน อย่างนี้นะไม่ควรเลือกหรอกไม่ควรให้สิทธิบุคคลเหล่านี้ควรให้บุคคลที่มีสติปัญญาและเป็นผู้ที่หวังความเจริญในประเทศชาติบ้านเมืองและเห็นสำความสำคัญของประชาชนเป็นสำคัญธรรมะวันนี้ฝากไว้ตอนนี้ญาติโยมอย่าประมาทในการใช้สิทธิ์ญาติโยมอย่าประมาทในการมอบสิทธิ์ญาติโยมอย่าประมาท ใส่สิทธิ์ให้คนเลว และต้อง กระทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกกฎหมายบ้านเมืองเราย่างเข้ามาแปดสิบกว่าปีแล้วประชาธิปไตยแต่ไม่ได้ก้าวหน้าไปสักเท่าไหร่ก็เพราะว่าความเห็นแก่ตัวเรานี่แหละเพราะความประมาทของเรานี่แหละคำประมาทก็คือว่าคนนั้นจะดีคนนี้จะดีก็ดีกับเราเขาไม่ดีกับเราอย่าไปคิดอย่างนั้นต้องพิจารณาด้วยสติปัญญาแล้วก็ดู คนเหล่านั้นว่าดีจริงไหมกระทำจริงไหมที่ผ่านมาแล้ว แล้วดูที่ผ่านมาแล้วเนี่ยได้ผลไหม แล้วต่อไปนะจะเป็นยังไงก็เป็นสุดแต่เรื่องของปัจจุบันญาติโยมทำปัจจุบันได้ดีคือพิจารณาคนดีเข้าไปในอนาคตก็แจ่มใสประเทศชาติก็มั่นคง ด้วยความห่วงใยประเทศชาติห่วงใยพระพุทธศาสนาห่วงใยประชาชนถ้าได้สมาชิกผู้แทนราษฎรที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ มีความรู้มีความกล้าหาญกล้าพูดกล้าทำเอาความจริงขึ้นมารักษาเทิดทูนสถาบันทั้งสามชาติศาสนามหากษัตริย์ไว้อย่างนี้แล้วก็พระขออนุโมทนาในกุศลเจตนาญาติโยมก็จง นำการสนับสนุนคนดีดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ด้วยความห่วงใยแต่พระไม่เล่นการเมืองนะ พระนี่ให้เอาคนดีอย่างเดียว ไม่ว่าใครไม่ว่าพรรคไหนไม่ว่าอะไรก็ช่างเถอะแต่พระขอให้โยมเลือกคนดีเข้าสภาแล้วประเทศชาติเราจะมั่นคงพระพุทธศาสนาจะมั่นคงประชาชนก็จะมั่งคั่งโดยการที่ประชาชนจะได้มีอยู่ดีกินดีมีสุขอนามัยดีมีการศึกษาดีลูกๆหลานๆและตลอดมีหน้าที่การงานลูกหลานจบมาแล้วไม่มีหน้าที่การงานไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุดรัฐบาลไหนคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้ญาติโยมก็เลือก ในรัฐบาลนั้นชุดนั้นคณะนั้นเถิด เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานต่อยอด และปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ของประเทศไทย อันนี้เมื่ออาตมาได้อ่านพระปฐมบรมราชโองการของพระองค์แล้ว มีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรได้กระทำได้กระทำไว้เมื่อเจ็ดสิบปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืบสานต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพิธราชธรรม อาตมาจึงถือปฐมพระองค์ราชโองการของพระองค์นี้มาดำเนินงาน ในการสร้าง งานที่อาตมาค้างคาอยู่ งานค้างคาที่อาตมากำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์ จึงจำเป็นที่สุดต้องขอ ประชามติเสียก่อน แล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินการขอใช้ ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส แล้วก็จะได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลนิธิวัดในวัง และก็ดำเนินการถึงจังหวัดและนำถึงจังหวัดกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องด้วยราชวงศ์ ควรแก่การที่จะนำทูลเกล้าไปทรงทราบในการสืบสานต่อยอดที่อาตมาเอางานสืบสานต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติบรมราชวงศ์มาทำเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดำเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์แต่เดิม ประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดีย์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนี พระบรมราชินีพระพันปีหลวงเมื่อสมัยทรงพระยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกสิบพรรษาเมื่อปีสามสิบห้า เมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเนิ่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเถลิงสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาภิเษก และเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้ พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมถวาย ในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบัน พระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ได้เฉลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูน ในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกัน หากองทุนต่างๆบัดนี้ได้ จัดการดำเนินการ เขียนแปลนจนเสร็จแล้ว จึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนาและเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสานและให้ช่วยกันพยายามประคับประคองให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทำเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทำแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อแผ่นดินส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคน ใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีกำลังทรัพย์ช่วยกันกำลังทรัพย์ใครมีกำลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สำเร็จไป งานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดิน จึงขอเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทำความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลาน อันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาธุ ขอให้เจริญเถิด